และในวันพรุ่งนี้นะครับผม Cabal Infinity Combo จะเปิด Closed Beta ให้พวกเราเล่นกันแล้วนะ โดยเปิดเวลาไหนไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะประมาณช่วงบ่ายๆ คิดว่านะฮะ แต่ก่อนจะไปเล่นเรามาดูกันหน่อยสิว่ามีอะไรที่เราควรทราบกันบ้างนะจ๊ะ เริ่มแรกอ่ะนี่โพสต์นี้ก่อนเลยครับ นับถอยหลังวันสุดท้ายนะ กิจกรรมร่วมสนุกเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะครับผมโดยจะเปิดอันนี้ไงโดยจะเปิดให้เล่นพบกันเวลาบ่ายสามโมงนั่นเองนะจ๊ะ ก็สำหรับใครที่จะเล่นก็เตรียมตัวให้ดีนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android หรือจะโหลดแบบ เอ พี เค ใน แอล ดี Player หรือจะโปรแกรม Simulator อย่างอื่นก็โหลดไปติดตั้งกันได้เลยนะจ๊ะ มาไปดูกันในส่วนนี้มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในช่วง Closed Beta จะมีกิจกรรมให้เล่นทั้งหมด หก อันด้วยกันนะครับผม อันแรกจะเป็น Daily Supply โบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Mystery Box นะครับ Level Up Milestone Hunting World และ Thing of Collect นั่นเองนะ มาเริ่มกันในส่วนของ Daily Supply ก่อนแล้วกันนะฮะ ในส่วนของ Daily Supply เนี่ยก็จะติดตามการแจกรางวัลได้ทาง ไลน์ Official โดยจะมีประกาศรายละเอียดเนี่ยใน ไลน์ ของ Cabal Infinity Combo นั่นเองนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ ใครที่ยังไม่ได้แอดก็ไปแอดกันด้วยนะ ผู้เล่นสามารถรับรางวัลได้ที่ Event Inventory ทุกๆวันในเวลา สิบ โมงได้เลยนะฮะสำหรับผู้เล่นที่พลาดในวันแรกไปก็ไม่ต้องกังวลรางวัลจะถูกส่งเข้าไปที่ Event Inventory โดยที่ไม่ต้องล็อกอินเข้าเกมนั่นเอง ซึ่งอันนั้นถือว่าดีมากๆเลยนะจ๊ะ ต่อมากิจกรรมที่สอง Closed Beta Bonus สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Boost Energy กันให้สุดกันแบบเฟี้ยวๆกันไปเลยทีเดียวเชียว โดยจะได้รับค่าประสบการณ์หรือคือได้รับ อี เอ็กซ์ พี Skill อี เอ็กซ์ พี เพชร อี เอ็กซ์ พี Drop Rate ทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในช่วงเวลาในกิจกรรมนั่นเองนะฮะ โดยการคูณนี้จะไม่ได้คูณแบบเอ๊ะบ่ายสามถึงสองทุ่มสี่โมงถึงห้าโมงอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ คูณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยนะฮะ ซึ่งพอหลังจากหมดกิจกรรมนี้แล้วก็จะกลับไปเป็น rate ปกตินั่นเองนะจ๊ะ ต่อมากิจกรรมที่สามครับผม Level Up Milestone นะ เพียงแค่เก็บเลเวลตัวละครให้ถึงเลเวลตามที่กำหนดนะ โดยก็จะได้รับของรางวัลไปเลยนะ โดยจะแบ่งเป็นช่วงเลเวล สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ หลังจากนั้นนะฮะจะนำตัวละครที่เลเวลสูงสุด ไอ ดี มารับรางวัลตามลำดับนั่นเองนะครับผม แต่ข้อควรระวังคือเมื่อเปิดรับรางวัลแล้วผู้เล่นจะต้องล็อกอินด้วย ไอ ดี เดียวกับที่เล่นในช่วง Closed Beta เท่านั้นถึงจะได้ข้อมูลของท่านนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งของรางวัลในช่วงเลเวล สามสิบ ก็จะได้เป็นยาเลือดเลเวล สาม ยา mana เลเวล สาม แล้วก็สร้อยชุบนะครับผมโอเซอร์คือสร้อยชุบนะเลเวล ห้าสิบ ครับผมได้ยาเลือดยา mana สร้อยชุบแล้วก็ Community Summer Box นะครับสำหรับในส่วนของ Community Summer Box นะก็จะเป็นกล่องสุ่มหา costume แล้วก็ Inventory ต่างๆนะซึ่งของ rare เลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Tropical Wing นั่นเองซึ่งเป็นซึ่งเราเรียกว่าปีกรุ้งซึ่งอันนี้คือถาวรนั่นเองนะจ๊ะรองลงมาก็จะเป็นส่วนของ Perfect Call High อันนี้มีราคามากรองลงมาก็จะเป็นส่วนเจาะแดงอันนี้ก็โคตรดีนะครับผมเจาะ medium เจาะ low ตามลำดับลงไปแต่หนึ่งในสิ่งที่ตั้งตารอก็คือใบ Critical Rate ชุดนั่นเองเพราะว่าในส่วนของชุดเนี่ยใบ crit rate หายากมากๆเลยนั่นเองนะครับผมต่อกันในที่เลเวลเจ็ดสิบครับผมได้เป็นถั่ว อี เอ็กซ์ พี สองร้อย เปอร์ถั่ว skill อี เอ็กซ์ พี สองร้อย เปอร์ Superior Old Circle หรือก็คือเป็นสร้อยชุบขั้นพิเศษสร้อยชุบขั้นพิเศษนี้จะแตกต่างจาก Old Circle อันแรกตรงที่ว่าเมื่อเรากดใช้ไอเทมตัวนี้พวก buff ต่างๆพวกยา จี เอ็ม ที่เรากดใช้ไปจะไม่หายไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้กล่อง Community Summer Box ห้ากล่องนั่นเองนะฮะพอเลเวลเก้าสิบครับผมนี่ยาเลือดยา mana แล้วก็ยาเกตมาด้วยนะฮะแต่ว่ายาเกตได้แค่สิบขวดเท่านั้นนะถั่ว อี พี สามร้อยถั่ว skill อี พี สามร้อย Superior Old Circle Costume Afro Hair นะครับแล้วก็ Community Summer Box อีกสิบกล่องนั่นเองนะฮะและสุดท้ายครับผมยาเลือดเลเวลสี่ mana เลเวลสี่ยาเกตเลเวลสี่ยา อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยเปอร์ถั่ว skill อี พี ห้าร้อยเปอร์ถั่วสัตว์เลี้ยง อี พี ห้าร้อยเปอร์ Costume Yellow Legend แล้วก็ Community Summer Box นั่นเองนะครับและพิเศษครับเขาจะมีการสุ่มแจก gift voucher จำนวนสามสิบรางวัลให้กับผู้เล่นที่มีเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยสามสิบท่านนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาในส่วนของ Mystery Mission นั่นเองนะเป็นอีเวนต์พิเศษสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะในช่วง beta นะครับผมผู้เล่นสามารถสุ่มกล่อง Mystery Box ที่ได้จากในเกมในปุ่มรูปกล่องมุมบนซ้ายของจอนะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาไปว่ากันในเกมอีกทีหนึ่งนะฮะในกล่อง Mystery Box นะครับในช่วง beta จะใช้ หนึ่ง เอ็ม ในการเปิดกล่องสุ่มโดยราคาที่ใช้นี้เป็นเพียงในช่วง closed beta เท่านั้นนะครับผู้เล่นที่สะสมจำนวนในการเปิดกล่องตามที่กำหนดได้ก็จะได้ของรางวัลในช่วง Open Beta ไปนั่นเองนะครับมีหมายเหตุครับกันในการสุ่มกล่อง Mystery Box ในช่วง Closed Beta ทีมงานจะทำการเก็บข้อมูลจำนวนของที่ผู้เล่นเปิดเพื่อนำไปปรับปรุงในช่วง Open Beta นั่นเองนะครับผมโดยจำนวนสะสมนะครับจะแบ่งตามนี้นะห้าสิบกล่องนะครับผมจะได้ยาเลือดยาเกตยา mana เลเวลสามนะครับผมถั่ว อี พี สามร้อยถั่ว skill อี พี สามร้อยยาคลิกสิบห้านาทีและแล้วก็ยา จี เอ็ม เลเวลหนึ่งนะครับพร้อม Mileage Stone Egg สามใบนั่นเองนะในส่วนของ Mileage Stone นะครับผมก็จะได้เป็น costume Korean กา Korean Gala Dress นะครับผมมอไซค์ อาร์ ดับเบิลยู นะฮะใบ crit rate ชุดอ่าใบ crit rate อาวุธนะครับผมต่อมาเมื่อครบหนึ่งร้อยกล่องครับผมก็จะได้เป็นยาเลเวลสี่นะแล้วก็เพิ่มมาเป็นถั่ว Blessing Plus นะครับผมหนึ่งอันนะแล้วก็ตามด้วย Blessing อี พี ห้าร้อย Skill อี พี ห้าร้อย ยาคริยา จี เอ็ม เลเวลสองแล้วก็ Mileage Stone Egg หกใบนะครับเปิดครบสองร้อยห้าสิบกล่องครับผมก็เหมือนเดิมฮะยาเลเวลสี่ P เลเวลสี่ เอ็ม พี เลเวลสี่ยาเกตเลเวลสี่ถั่ว Superior หนึ่งวันนะครับถั่วพันนะฮะถั่ว skill อี พี พันยาคิยา จี เอ็ม เลเวลสามอันนี้ของดีแล้วก็ Mileage Stone สิบฟองนั่นเองนะครับผมต่อมากิจกรรมที่ห้า Hunting World Hunting World อันนี้จะเป็นการล่าหาตัวอักษรใน dungeon นะครับผมโดยตัวอักษรที่ต้องหาก็จะมี ซี บี C O M B O นะครับผมเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะใช้ตัว C ทั้งหมด สอง ตัว ตัวตัว B สอง ตัว และตัว O สอง ตัว ตัว M หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับผมเมื่อสะสมครบนะฮะก็นำไปแลกที่ร้านประยวนหรือก็คือ เอ็น พี ซี ยวนในเมืองบัดดี้ไอนั่นเองนะจ๊ะในการแลกกล่องนะฮะจะต้องใช้ตัวอักษรตามที่กำหนดและบวกเงินอีก ห้าแสน เอ ซี นั่นเองซึ่งถือก็ถือว่าเยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมในการแลกนี้จะไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะครับผมผู้เล่นที่เปิดกล่องสูงสุด สิบ อันดับแรกนะครับผมก็จะได้รับรางวัลพิเศษไป อันดับหนึ่งครับรับ Astro Bipe อาร์ ดับเบิลยู สามบวกสิบ ครับผมอันดับสอง Astro Board เอ็กซ์ ทู Red นะครับผมอันดับสาม Astro Board Zero Silver อันดับ สี่ถึงหกรับเป็น Potion of Luck สามสิบ เอ็ม และอันดับ เจ็ดถึงสิบ รับเป็น Potion of Luck สิบ เอ็ม นั่นเองนะครับผู้เล่นที่มีการเปิดขั้นต่ำครบ หนึ่งร้อย กล่องจะได้เป็น Golden Rose สามสิบ วัน อันนี้ Golden Rose เป็น costume ปีกนะครับผมของรางวัลสามารถรับได้ที่หน้าเว็บไซต์หลังจากประกาศผลไม่เกิน เจ็ด หรือ สิบสี่ วันนะครับผมหากผู้เล่นมีการเปิดกล่องในจำนวนที่เท่ากันจะจัดอันดับตามผู้เล่นที่เปิดกล่องก่อนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนาย A เปิดอ่าเปิดครบตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีแต่นาย B เนี่ยเปิดเปิดครบตอนเวลา สิบสองนาฬิกาก็จะเป็นนาย A ที่ได้ของรางวัลไปนั่นเองนะครับผมต่อมากิจกรรมที่ หก ครับผม Think to Collect นั่นเองนะ Think to Collect ครับผมจะเป็นการการอ่าจะเป็นการลง dungeon เล็กอินดัสแล้วก็ Luna Station โดยเก็บ Collection Item ให้ความคืบหน้าโดยรวมกันเนี่ยครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวิธีการตรวจสอบนะให้ไปที่เมนู Collection แล้วก็หมวด dungeon นะครับผมทำการแคปรูปหน้าจอที่โชว์ความคืบหน้าของ Collection Item ทำการแคปรูปหน้าจอที่โชว์ความคืบหน้าของ Collection ในหมวดนั้นๆนะครับผมผู้เล่นที่ความคืบหน้าการเก็บไอเทม part ใน dungeon ทั้งสองดันครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับรางวัลทันทีนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ผู้เล่นจะได้รับรางวัลทุกคนหากทำตรงตามเงื่อนไขแบบครบถ้วนนะฮะและสำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกที่กรอกแบบฟอร์มอย่างรวดเร็วและตรงตามเงื่อนไขลุ้นรับไอเทมเพิ่มเติมอีกหนึ่งรางวัลนั่นเองนะครับรายละเอียดการหลักรายละเอียดการส่งหลักฐานสามารถติดตามได้ทาง Facebook Cabal Infinity Combo ในเร็วๆนี้ได้นั่นเองนะและเมื่อทุกคนทำภารกิจครบนะครับผมก็จะได้ในส่วนของยา เอช พี นะครับผมยา เอช พี เอ็ม พี Level สี่ ยาเกต Level สี่ นะ Super O Circle นะครับผม Blessing Beam Plus สาม วันแล้วก็ถั่ว อี พี ห้าร้อยหนึ่ง วันนะครับออกมาก็จะเป็นในส่วนของ Skill อี พี ห้าร้อยหนึ่ง วัน ยา เจม เลเวล สอง ยาแต้ม skill สามพัน แต้มนะฮะแล้วก็ยาแต้มตีบวก สามพัน แต้มนะครับแล้วก็ Community Summer Box ห้ากล่องนั่นเองนะฮะและรางวัลพิเศษสำหรับคนที่กรอกแบบฟอร์ม สิบ คนแรกนะครับผมที่เร็วที่สุดนะก็จะได้เป็นของรางวัลตามรูปไปเลยนั่นเองนะครับผมพิเศษก็คือจะเป็นในส่วนของ Force Gem Pack หนึ่งหมื่น gem บอกเลยอันนี้โคตรจะดีนะอันนี้โคตรจะดีและดีจะโคตรนะจ๊ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมที่จะมาในช่วงของการ close beta ในวันพรุ่งนี้นะครับผมในส่วนนี้ก็อะไรจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนตัวผมไม่ได้ stream แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเป็นคลิปมาให้รับชมกันยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับผม